อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะเข้าแผลรักแร้นะครับนะนั่น ก็แผลรักแร้ก็อยู่สูงนิดนึงนะครับนะไม่ได้เข้าแผลตรงด้านล่างนะครับก็ประโยชน์เพื่อจะไม่ให้เห็นร่องรอยแผลด้านล่างนะครับเนาะเวลาเข้าคุณหมอก็จะเข้าโพรงรักแร้แล้วก็ใช้ ใต้กล้ามเนื้อนะครับนะวันนี้อาจจะต้องใส่สายระบายเลือดนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวมาดูว่าไซส์คนไข้คนนี้มีลูกมาสามแล้วนะครับนะหน้าอกแบนห่างนี้เดี๋ยวใส่ ยี่ห้อ Motiva รุ่น Ergonomic นะครับจะสวยกว่านี้นะครับ อ่ะนะครับที่หมอใส่เสร็จแล้วนะครับเป็นใต้กล้ามเนื้อนะครับนะแล้วก็ใส่แผลทางรักแร้นะครับจะมีสายระบายเลือดนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ ช่วยให้พักพักฟื้นหายเร็วนะครับจะได้ไม่บวมนะครับเนาะการใส่ใต้รักแร้ก็จะ ไม่มีร่องรอยแผลใต้ราวนมนะครับนะก็จะตรงนี้เรียบเนียนกริบเลยนะครับส่วนความชิดนี่ก็เป็นไปตามที่ที่กำหนดนะครับก็จะประมาณนี้ได้นะครับความเนินนูนหน้าอกก็จะสวยงามใต้กล้ามเนื้อแบบนี้นะครับก็ถ้าใคร จะใช้ การเสริมใต้กล้ามเนื้อนะครับก็แนะนำเป็นทางรักแร้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงแผลเป็นตรงใต้ราวนมนะครับด้วยยี่ห้อของ Motiva นะครับ อ่าโอเคยี่ห้อ Motiva